One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่องเตือนจิต channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอาแบบบ้านสวยๆมาฝากนะคะ แบบบ้านกับช่างต้นกล้าธนกรนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ชื่อ Facebook นะคะ เอาแบบบ้านสวยๆมาให้เลือกชมเลือกดูกันนะคะ สนใจตัวไหนอยากได้ตัวไหนก็เข้าไปดูได้นะคะ เฟซต้นกล้าธนกรรับเหมาก่อสร้างนะคะ ลองเข้าไปส่องไปดูนะคะ มีแต่แบบบ้านสวยๆเลย บางหลังนะคะไม่ถึงล้านนะคะ เป็นแบบบ้านที่แบบมีสัญญาเกือบทุกหลังแล้วนะคะ มีแต่แบบสวยๆนะคะ ลองเข้าไปดูไปชมบางหลังไม่ถึงล้านนะจ๊ะ แบบสวยๆทั้งนั้นเลย ช่างต้นเป็นคนออกแบบเองนะคะ สวยมากก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเตือนจิต channel รีโนเวทไว้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ถ้ามีแบบบ้านสวยๆแบบไหนก็จะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ บ๊ายบาย
One, two, three, come on!